ตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงคืนนะครับ ได้ยินเสียงฝนแล้วเป็นห่วงเครื่องเสียงนะครับ นอนไม่หลับเลยนะครับ กลัวน้ำมันไหลมา มันไม่มีที่วางเลยนะครับ ไม่มีโต๊ะนะครับ แต่น้ำไหลมาก็ไม่เป็นไรครับ กลัวน้ำมันฝนสาดเข้าไปนี่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ผมกำลังออกจากบ้านนะครับ หมู่บ้านของผมนะครับ เพื่อจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่ผมตั้งเครื่องเสียงไว้นะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ ตรงนี้เป็นป่าช้านะครับ เวลาผมมาดึกๆ มอไซค์ผมชอบมาหัวเทียนบอดตรงนี้นะครับ โซนิกนะครับ ประจำเลยนะครับ รถมันกินหัวเทียนอยู่ด้วยนะครับ แต่มันบังเอิญมันมา มาดับตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนี้ไปก็จะเป็นทางเปี่ยวนะครับ ประมาณ หกกิโล เจ็ดกิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทางไม่ค่อยดีนะครับ มีแต่หลุม ดูป่านะครับ ตรงนี้เป็นป่าช้านะครับ คือไม่มีหน่วยงานอะไรมาถางหญ้าอะไรออกนะครับ ป่าเริ่มปกคลุมถนนแล้วนะครับ หมู่บ้านข้างในเขาก็จะมีทางออกของเขาอีกทางหนึ่งนะครับ แต่นี่เป็นทางที่หมู่บ้านผมจะไปหมู่บ้านของเขานะครับ เป็นทางไปไร่นะครับ เอารถแห่มานี่ กลัวโครงพังอย่างเดียวนะครับ ตกหลุมแถวนี้นะครับ ไปลุ้นกันนะครับ โอเคครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ กลัวพวกไฟฟ้าพวกนี้นะครับ ผมก็เอาถุงพลาสติกไปห่อไว้นะครับ ที่ปลั๊กมันนะครับ ตามจุดครับ กลัวไฟช็อตอย่างเดียว กลัวไฟดับนะครับ เพราะว่าผมต่อใส่เบรกเกอร์ลูกเดียวกันนะครับ ถ้ามีการช็อตเกิดขึ้นมันก็จะเบรกเกอร์ก็ตัดนะครับ มันก็จะตัดทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเอาไม้ค้ำไว้แค่นี้พอนะครับ มันให้มันฟ้าสว่างกว่านี้นะครับ ค่อยจะวางใจนะครับ ตอนนี้คือเหมือนมันจะมาอีกนะครับ มีเมฆหนาๆนะครับ เผื่อตกมายังไงก็น่าจะคุมทันนะครับ มันก็เป็นตู้สำหรับที่ตั้งกลางฝนได้นะครับ แต่เราก็ไม่อยากให้โดนดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฟ้าแจ้งแล้ววางใจนะครับ ว่าฝนไม่มีแล้วค่อยจะเปิดผ้าคลุมออกนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
เอาจังใดดี นอกับความฮักเขา บางมื้อเรื่องเศร้า
เอาออกข้างนอกเลยเจ๊
ดีจ้า คงบ่หนักคือโดนอายป่า อายคงเจ็บนิดนิด และแสงทำเป็นเสียน้ำตา แต่บ่ทันข้ามคืนดอกนา ซ้ำรอ แบ่งกันรับกรรมความช้ำช่วยกันหารสอง แบ่งเจ็บให้อายไปครองดีกว่าเป็นรองรอช้ำคนเดียว
มีทกสร ข่าวซอกหาในมือ เปิดเครื่องให้ท้อหลายคราว หากบ่มีเจ้า
อ่าพอดีพอดีลงมา
ไอ้เศร้าโดนแล้วรอ เว้ากันอ้อมอ้อม ยอ หัวใจให้มีแรงสู้ต่อ ยามใดสายลมเคล้าคลอ คิดฮอดบ้านเฮานอ
ผู้ช่วยเยอะครับ
ใดหาเมืองใดพอ
อันอันนี้ก็คือซอยนะครับ แล้วกับเบื้องเบื้องเคียงนะครับคุณ
เมื่อบ้าน นอ
เมือง ใช่ไปครับตากล้องครับ
โอเคครับ กันฝนครับมาแล้วครับนุ่น มืดมาแล้วครับ พอละ
ได้แค่แนมเบิ่ง ตาถึงกะดีบ่ได้ สาวไฮโซ
ป่าแล้วก็จังออกไปบวชเนาะก็ช่วง หาโมงก็ทั้ง หลวงพ่อเพิ่นก็จะสันเพลอยู่เนาะก็ ได้เวลาพอดีกันนั่นนะเนาะ เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่จะไปร่วมพอมีเวลานะครับ เกือบจะหาโมงแล้วนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะไปร่วมทรงก็เรียนเชิญเด้อนะครับอาบน้ำอาบทา เดินทางมาทางบ้านแม่นางป่าโมเนาะ เพื่อจะได้ไปร่วมทรงสการน้ำกันนะครับ การเดินทางก็ดีแน่แต่ว่ามันบ่ได้อยู่ไกลนะครับบ่ได้อยู่ไกลวัดปานใด ครับถึงแม้ว่าตกเข้าก็เดินทางไปก็คงจะบ่เดิน นะครับ
เอาขึ้นสักก่อน เอาขึ้นลังลำโพงละ เออเฮ้ยไปแต่จองตัวเอาไปนั่มเว้ย เอาไปติดรถได้เนี่ย เอาไปเป็นเด็กรถอะ ส้มตำกับ ไอ้มะกอกนะครับมะกอกดิบ
แกงเขียวหวานครับ แกงเขียวหวานงานงานแล้วก็ ตำบักหุ่งครับผม ส่วนของผมก็ ต้มข้าวครับ แซ่บๆเลยเนี่ย
แต่ตอนนั้นมันติดเบิดบ่ล่ะพอยัง
หลานนำลูกนำเต้านะครับที่เฮาได้จาก คุณแม่ได้จากเข้าไปนะครับก็เป็นเรื่อง ธรรมชาติของคนเฮานะครับครับตอนนี้เวลาก็สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ สำหรับลูกหลานผู้ที่ จะไปบวชนะครับก็ให้กินข้าวแล้วก็เดินทางออกไปทางวัด อย่าลืมขันหาเด้อ ขันหาไปนำ เอาใส่ซองไปนำให้หลวงพ่อเพิ่นบวชให้นะครับ หลังจากเพิ่นบวชแล้ว ก็สิประมาณเที่ยงหรือว่าเพิ่นบวชแล้วยามใดเพิ่นก็สิเข้ามายามนั้นนะครับทางหลวงพ่อ เข้ามาก็เป็น ได้เอานำร่างวิญญาณของคุณแม่ไปสู่เมรุวัดพรหมวิหารนะครับ ครับฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญ ชลบทุกท่านนะครับที่บ่ว่าสุดใหม่หรือสุดเก่า มาร่วมงานทรงบุญทรงกุศลเอาบุญนำกันนะครับ เอาเป็นผู้เสียสละนะครับเพื่อชาติบ้านเมือง เรียนเชิญเด้อแต่งตัวออกมาชลบเฮา ทุกท่านทุกคนเนาะครับ สละเวลามาก็คือบ่โดนบันไดดอก หลังจาก เผา แล้วเฮาก็ได้กลับเฮาก็มาอย่างหน่อย มาให้กำลังใจทางเจ้าภาพนะครับ ทางคุณพ่อแดงเด้ แม่นางพ่อสุพ่อท่องใบพ่อสุภาพโอ้หลายๆคนอยู่นะครับลูกเต่าคนหลายตัวไม่ใช่ ไม่ใช่เราก็อนุยืนนะครับ เพราะว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานคนไทยนะครับ คนสุมือเพิ่นว่ามาตรฐานอยู่แค่เจ็ดสิบกว่าปีนี่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองก็ถือว่ามาตรฐานแล้ว ไม่ใช่เราได้ฮอดแปดสิบห้านะครับบ่ธรรมดา ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นยืนเพิ่นแข็งแรงสุขภาพบ่มีโรคมีภัย จนกลัว วัยชราผ่านไปเพิ่นจังได้จากเข้าไปนะครับ บุฟเฟ่นะครับก็ เพิ่นมีเฮ็ดใส่หม้อไว้เฮา มีเวลาเฮาก็กินข้าวกินน้ำไว้เด้อนะครับส่วนสิมา จาก เล่มจากวัดก็สิหิวหรือว่าผู้ใดเป็นเบาหวานก็สิ ความดันก็สิขึ้นจังซี่นะ เฮาก็หาอยู่หากินซอยเจ้าของ นำแน่นะครับเพราะว่าเจ้าภาพก็ ลบหน้าลบหลังอยู่บ่ได้ มีเวลาหอดพักผ่อนพุ่นละมันก็เป็นธรรมดานะครับเรื่องงาน บ่ออกไผบ่เข้าไผบ่รู้เด้เฮ็ดอีหยังบ่ถึง
ปะหะตปะธัมมาเนวตัสสะ นายปะหะตปะธัมมา ตันจะเนนะปะหะตปะเหตุกาธัมมาภาวนายปะหะตปะเหตุกาธัมมาเนวตัสสะเนนะนะปะ ตัมปะเหตุกาธัมมา อาจยกามิโนธัมมาอปัจจยกามิโนธัมมาเนวจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธัมมา เสกขาธัมมาเสกขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมามหกตาธัมมาอัปปมานาธัมมา ปาริตารัมมนาธัมมามหกตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมา เหนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา เมจตนิยตาธัมมาสัมมัตตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาการมณธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคทิปติโนธัมมา โอปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อาติตาธัมมาอนาคตธัมมาปัจจุปันนาธัมมา อาติตารมณธัมมาอนาคตารมณธัมมาปัจจุปันนารมณธัมมา อัญจตาธัมมาปหิตาธัมมาอัจจตปหิตาธัมมา อัญจตารมณธัมมาปหิตารมณธัมมาอัจจตปหิตารมณธัมมา สานิตาสนะสัพปติกาธัมมาอนิตาสนะสัพปติกาธัมมาอนิตาสนะปฏิกาธัมมา
เอาคุณแม่คุณยายลูก
ครับงานของเราก็ พักเครื่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะได้เปิดอีกนะครับ ก็น่าจะใช้เสียงแรงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ร่างผู้เสียชีวิตก็ไปฌาปนกิจแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพราะคลิปก็ยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะถ่ายลงอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ